ครับ FC ครับหลังจากที่ผมได้ขอนะครับขอ ปู่พญานาคไว้นะครับว่าถ้า ช่อง ได้กลับคืนมาหลังจากที่โดนแฮกไปก็จะมาไหว้ นะ ไหว้ปู่นะครับก็ได้มาทำตามสัญญาแล้วครับผ่าน นะครับ ผ่านพญานาคเนาะนะครับ นี่ มาถึงแล้วนะครับ สาธุสาธุ
<laughs> ดกมากนะคะ เราเดาเราว่า อะไรนะ ฟ้าลั่นแต่รู้ไหมคะว่าอะไร น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้ ครับ FC ที่น่ารักท่านนะครับวันนี้ก็ มาบ้านนะครับ นะ พี่นะครับเพิ่งรู้จักกันนะครับ ไปเจอกันที่อู่รถนะ เพื่อนก็บอกว่าเพื่อน ทำนา เลี้ยงควายนะก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสโอ้น้ำบ่เลิกเนาะ
น้ำสิเบิดแล้ว
โอ้ย
เจ้าตัดต้นไม้นั่นทับคลองอยู่ก็เลยบ่ทันได้เอาน้ำ
เอาถ้
เอางาใหม่ออกกัน
าออกเรียบร้อยน้ำนี่สิมาเต็มเล่นบ่
แล้วแต่เฮาสั่งละ
โอ้
ลงได้เต็ม
โอ้สุดยอด
มันบ่อยมากเลยพอมันรัดจะได้ค่ะ
โอ้
เอาพี่มาพี่ลงมา
ปลา เห็นบอดอยู่โตใหญ่อยู่ นี่โอ้
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
<laughs> ถ้ากอาบน้ำไม่ได้เป็นจูงควายแล้ว นี่ทุกท่าน โอ้มีที่นั่งเล่นด้วยนะครับนั่น โอ้นี่แล้วก็มีคอกด้วยนะครับ แต่คอกเขาทำดีนะคุณเขาทำห่างนะ เขาทำห่างกันนะ เห็นไหมไม่เหมือนตัวที่เลี้ยงวัวที่บ้านนะตัวนั้นจะติดกันเลยอันนี้เขาจะทำห่างนะ เป็นล็อกเป็นล็อกเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือ มาเยี่ยมเยียนถามข่าวนะครับ นี่ว่าจะไปทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะทุกท่านนะ ก็จะมี ข้อควายตรงนู้นก็ให้น้ำครับตรงนู้นให้น้ำนี่ครับโอ้ ดีมากเลยนะอันนี้คือ อันนี้เพิ่นไปทำงานกรุงเทพ หลายปีดีดักนะตอนนี้ก็กลับมาบ้าน ก็มาเลี้ยงควายทำนานะทุกท่านก็มีคลองไส้ไก่ด้วยนะ โอ้คุณมีไอ้นี่ด้วยนี่มานี่ นี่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  นี่นี่นี่ ไม่ได้เอามาถ่าย มีหมาก
ของมองเห็นแล้ว
พุทราบ้านนะนี่
พุทราอีสาน
พุทราอีสานนะทุกท่าน
พุทราบ้านพุทราบ้านไม่มียา โอ้มันสุกหรือยัง
สุด ก็มีนี่กินได้อยู่นี่
ฮะ
ขอหน่อยเด้อ
<laughs>
ขอหน่อยเด้อดกมากเลยนะ
โอ้มันยังไม่ไอ้นั่น
ดกมากดกมาก
ยังไม่สุกค่ะ
โอ้
โอ้ย โอ้ยนี่ไงที่มันสุกมันร่วงหมดแล้วนี่
ฮะ อันนี้สุกกินได้นะนี่
สุกร่วงแล้วกินได้แต่ว่ามัน
เอาไปล้างเนาะ
นี่แหละที่เขาเก็บไปขายให้เราเนี่ย
บ่ <laughs> โอ้ยดกมากเลยเนอะ
เขาเก็บตรงนี้แหละไป นี่แหละ ใช่ละ
ลูกเยอะ
โอ้ย
โอ้
ไปไป
นี่นะครับโอ้ คัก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 
คุณน่ะได้ทานเห็นปะ
ไปดูโอ้
นี่มันกินได้นี่เห็นไหม แต่ว่ามันสีมันจะ มันอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันอะไรอ่ะ มันร่วงแล้ว
มันร่วงแล้วอันนี้เขาก็เอาไปแช่อิ่มเนาะ
ไป
นี่ลูกใหญ่อยู่
พี่เขารออยู่นะ
ลูกใหญ่อยู่
ไป
เขาจะปลูกต้นมะขามกล้วย มะม่วง โอ้โหไปดูทางนู้นกันนะครับ ก็เอามาฝากนะทุกท่านนะเอาคลิปดีๆมาฝากทุกท่านเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
สะอ่อนเนาะสมบูรณ์ไปดูดอกต้นน่ะไปดูน่ะ ดอกลิ้นจี่ต้นมะม่วงอะไรเต็มหมดเลยค่ะออกดอกโอ้ยสุดยอดเลย แค่นี้กินไม่หมดเห็นไหมมะม่วงนะคุณดูริมสระคุณดูริมสระต้นเล็กๆนะ
โอ้ ยมีนกอะไรด้วยนกดำๆเล็กๆนู่นๆนี่ชอบเลยตรงนี้นี่ นี่ เป็นการนอนเป ชมปลา นะโอ้ยสุดยอดเลยมีลำไยมีมะม่วง
พ่อดูตรงไกลๆหน่อยนะไกลๆหน่อย
โอ
คุณเห็นไหม
้ ไหน
ไกลๆนู่นดอกมัน นู่นข้างหลังบ้าน
โอ้ดกมากเลยทุกท่าน
ดกน่ะเต็มเลยมะละกอด้วยเต็มหมดเลย
โอ้ยอันนี้งูเงี้ยวขึ้นบ่ได้เลยเนาะ มันสูงเนาะโอ้ยเพิ่นปลูกพริกด้วยทุกท่านนี่ปลูกพริกด้วย เศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเลยบ้าน โอ้อิจฉาเด้โอ้คุณมีมะกอกน้ำด้วย <laughs> มะกอกน้ำ นี่ มี rose flower ด้วยนะ กุหลาบ ดอกกุหลาบอันนี้อะไรนี่ มะปรางวะ
สงสัย
โอ้นี่ ดกมากอันนี้ดกมากดกจริงๆเลยนี่ พันธุ์อะไรนี่คุณมาดูนี่ นี่พันธุ์อะไรนี่ มี
ดูความขยันของเขาเนี่ยพริกก็เต็มหมดเลย
นั่นแหละ ปลูกคะน้าด้วยนั่น
ไปนะพี่
โอ้ ขยันแท้
ดูดอกมะม่วงหน่อยซ้ายมือ
มะม่วงหาวมะนาวโหก็มีบ่ ป้าคือดกแท้นี่
ดูดกนะ
ดกมากเลยนี่
นี่ต้องใส่เป็นมะม่วงเบาหรือเปล่านี่
โอ้โห
มะม่วงเบา
คืออะไรมะม่วงเบา
เอาก็มะม่วงกินเปรี้ยวนี่ได้นี่
อ๋อ ป้าด นี่อะไรนี่ ต้นอะไร ใช่ต้นหมากคอมมิวนิสต์ไหมนี่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นนั้นไงต้นที่อยู่บ้านนรก
อ๋อ ไอสตรอเบอรี่ป่ะ
เออ
ใช่ไหม น่าจะใช่นะสตรอเบอรี่นะ
ไปดูที่ปลูกควาย
โอ้ สุดยอดเลย ป๊าด นี่ดอกดกมาก โอ้ย แปลว่ามันอยู่ใกล้น้ำแล้ว
มันสมบูรณ์เพราะว่า
มันสมบูรณ์นะ มันอยู่ใกล้น้ำ
ขี้วัวขี้ควายไม่ดูในการบำรุงดูแลด้วยดูสิ
เขาเอาขี้ควายมาใส่วะ
แม่นขี้ควายเราคือปุ๋ย
โอ้ นี่ ปุ๋ยมันก็เลยได้เนาะ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก อันนี้ไม่มีสารพิษ ดูนู่นเขาอยู่ทุ่งนาเนาะ
ไปดู
นั่นก็นาเขาบ่นั่น คือคักแท้ อันนี้ก็แม่นบ่ อันนี้ก็น่าเจ้าของบ่ ปาด อุ้ยบักนาวคุณ มะนาว นี่แอม อะไรนะแอมอนอะไรนะนี่ คุณนี่ อะไรนะ หมากม่อนบ่ ปาด สุดยอดหมากม่อน
มอนภาษาอีสาน
หมากมอนบ่ มอนบ่
มอนเรียกมอนใบหม่อน
มอน ใบหม่อนเนาะอันนี้ใส่ต้มไก่ได้เด้อ
เป็นผงชูรส
นี่ โอ้ โหอุดมสมบูรณ์มากเลยมาดู มาแทกมะนาวให้ดูหน่อยเด้ มะนาวนี่ ป๊าดดูลูกมะนาวทุกท่านเอ้ยบักนาว ลูกใหญ่มากนะ
ของเพิ่น
กำทีนึงนะ2 ลูกเลย โอ้ยสมบูรณ์
อันนี้เขาเรียกเลมอนหรือเปล่า
อะ
เลมอน
เลมอนป่ะนี่เอาไม่ใช่มะนาวป่ะ
ไม่ใช่
เอาเลมอนที่นี่ ป๊าดเลมอนใหญ่มากครับ
<laughs>
และมีต้นอะไรอีกนี่ผักเม็ก
จะไม่
ของชอบเลย โอเคทุกท่านนะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้เด้อ
นี่ติดแล้วนี่ติดหมาก
โอ้ยนี่พันธุ์อะไรอีกนี่ ป้า ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วขายแต่ บักม่วงนี่ก็พอแห้งแล้ว นะ
พูนเราไปดูผักหน่อยไปดูผักหน่อยไปดูผักหน่อย
ป้า ดผักชี
ไปดูผักหน่อย
ผักชี ผักชีแล้วก็ผักชีลาวแล้วก็คะน้า กล้วยก็มีได้นี่กล้วยเลย เห็นไหมครับกล้วยโอ้ยไม่ต้องไปซื้อแล้วทุกท่านเลยมะละกอก็มี
ปลูกหมดนะ อันนี้อายแล้วนะ มันเริ่มปลูกไฟ
อ๋อโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกท่านโชคดีนะครับ